ว่าไปเถอะครับ เดี๋ยวคุณอยากจะไปหาลูกหรืออะไรก็ไปประกันตัวที่โรงพัก แล้วจะได้กลับบ้าน ไม่มีอะไรเลย เสียค่าปรับนะครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท บำเพ็ญประโยชน์นิดหน่อย แล้วก็ถูกพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ น่าจะประมาณหกเดือนนะครับ ตามคดีเก่าๆที่เขาเคยปรับกันมา ก็จบแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังขัดขืนไม่ยอม ทีนี้เนี่ยถึงจุดที่ทุกคนอยากจะรู้แล้วว่าถูกถีบได้ยังไง โอ้ตัวก็สูงขนาดนี้ ไม่มียืนแล้วก็มาถีบกันแน่นอนครับ เป็นจังหวะที่ผมเนี่ยพาตัวเขาเนี่ยเข้าไปในรถตำรวจ รถตำรวจเป็นรถกระบะแคบนะครับ มันจะแคบๆหน่อย เราก็เอนเบาะนั่งด้านข้างคนขับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดันตัวเขาเข้าไป พอดันเข้าไปเสร็จเนี่ยหัวเข้าไปก่อน ตัวเข้าไป เสร็จแล้วก้นก็จะนั่งที่เบาะ จังหวะเนี้ยครับ ผมก็ใช้ยุทธวิธีรวบขาสองข้าง แล้วก็ดันเข้าไป ดันเข้าไปเสร็จ ผมก็กระโดดเข้าไปนั่ง ให้ขาเขาเนี่ยพาดพาดขาผมไว้ แล้วผมก็ล็อกไว้ เขาก็จะใช้มือกับผมไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาในสภาพกึ่งนั่งกึ่งนอน ถูกไหมฮะ อันนี้ก็คือตามยุทธวิธี แต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยเข้าไปไม่สุด เขายื้อผมไว้ ขาเขาเนี่ยครับ ยื่นออกมานอกตัวรถ ทำให้ประตูหน้ารถไม่สามารถปิดได้ ถ้าปิดเนี่ยเขาจะเจ็บ เราก็อุตส่าห์ใจดีนะครับ ตะโกนบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวปิดประตูจะเจ็บนะ เอาขาลง ผมก็คลายมือออก
ก็มีเรื่องประมาณนี้ครับ
ครับวันวันถามท่านรองผู้กำกับ ตอนประสบเหตุนี่
ครับ
โดนแม่ไม้มวยไทยบาทาลูกพระ
อ๋อ
เป็น
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
เอาไม่ไม่
คือ
ไม่ใช่อย่างที่คิด
เราเราปฏิบัติหน้าที่กับคนเมาเจอมาตลอดเคยเจอลักษณะนี้บ่อยขนาดไหนและอยากจะบอกสังคมอะไรกับการปฏิบัติหน้าที่ของเรา
เอ่อเอาจริงๆนะครับ คนไม่ไม่ยอมไปเนี่ย แล้วก็มีปากเสียงปะทะคารมเนี่ย เจอกันแทบทุกคืนนะครับ มีหลายรูปแบบมากนะครับ แทบจะเล่าไม่ไหวเลย แต่ว่าเคสเนี้ย อยู่ๆก็เป็นข่าวขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะว่ามีการเช็คชื่อผู้ต้องหาอะไรกัน ซึ่งตอนจับเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับ เขาเป็นใคร รู้แค่ว่าเขาเป็นสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ถูกจับข้อหาเมาแล้วขับ ผมก็มีหน้าที่เชิญตัวไปโรงพักสนประเวศนะครับ เพื่อนำส่งพนักงานสอบสวนท่านเอง ทีเนี้ย ผมขั้นตอนการคุยเนี่ย เดี๋ยวถ้าทุกคนเนี่ยได้เห็นคลิปจริงๆในชั้นศาลเนี่ย จะรู้เลยว่าแทบจะปูพรมแดงเนี่ยพาเขาขึ้นรถเลย เชิญแล้วเชิญอีกขอ
ข้อหาได้ชี้แจงการปฏิบัติตามตามขั้นตอนของการใช้ใช้กำลังในการจับกุมนะครับการแจ้งข้อหาแจ้งสิทธิ์ ชี้แจงว่าต้องดำเนินคดีอย่างไรเชิญตัวไปอย่างไรนะครับซึ่งซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยก็ก็ปฏิเสธที่ไม่ยอมไปไม่ยอมไปก็ต้องบอกว่างั้นต้องใส่ใส่เครื่องพันธนาการนะก็ยังไม่ยอมไปอยู่ดีนะครับก็เลยต้องเป็นการใช้กำลังขั้นตอนพ่วงนะฮะที่ที่จะเอาเข้าไปในในรถแล้วเนี่ยซึ่งไม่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 ยอมเข้าไปแล้วมีการยื้อยุดฉุดกระชากหรือใช้กำลังกันเกิดขึ้นก็เลยเป็นที่มาว่าว่ามีการเอ่อ พูดที่รู้กันแล้วก็คือถีบหน้าท่านรองผู้กำกับไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ยังมี ยังมีการปะทะคารมกันอยู่ข้างในในรถอีกนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ เรามีเรามีคลิปที่อยู่เพราะว่าเราเรามีหลักการในการจับกุมตัวในเป็นเป็นคำสั่งหรือเป็นกฎหมายอยู่แล้วว่าในการจับกุมเนี่ยต้องมีการบันทึก วิดีโอตลอดนะครับตลอดในการในการที่จับกุมตัว ในส่วนนี้ก็ก็วันนี้ก็มีท่านท่านผู้กำกับกองกำกับการห้านะครับเป็นเป็นหัวหน้านะครับเป็นหัวหน้าควบคุมส่วนท่านรองผู้ ไม่ยอมไปนะครับไม่ยอมไปแล้วก็ ขัดขืนนะครับใช้เวลานานพอสมควรครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุดจับกุมนะครับท่านรองผู้กำกับหัวหน้าด่านเนี่ยก็ ให้สิ่งที่อิสรภาพนะครับเราก็เข้าใจว่าเป็นการเป็นหนึ่งในส่วนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้กระทำการโดยใช้ดุลพินิจ ยืนยัน
เจ้าพนักงานสามทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ครับ สามข้อหาที่แจ้งไปแล้วนะณวันนั้นพอไปส่งเขาผมก็เขียนต่อเลยตอนแรกเขียนแค่เมาแล้วขับนะครับเพราะว่าอยู่ที่โต๊ะปกติแต่ขึ้นรถแล้วมีอาการทันทีครับ ตรงนี้ขอดูข้อกฎหมายก่อนคำไหนยังไงเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งเพิ่มเติม
แต่กรณีเขายิงชั้นต่ำใช่ไหมครับ
ชัดเจนนะมันมีมากเลยผมตอบ
เมาเมาแล้วขับ อันที่สองก็
ขับรถขณะเมาสุรา
เดินเดินหน้ามาหน่อยครับ
ต่อสู้ขัดขวางพนักงาน
เดินหน้าเลยครับ
พี่เดินหน้ามาหน่อยครับ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานครับ
ตรงกลางครับ
เอาใหม่นะหนึ่ง คิดไว้เลยว่าจะต้องเรียกรถหรือคนขับรถมารับ ไม่ไม่จำเป็นห้ามจับพวงมาลัยเด็ดขาดเพราะเมื่อไรก็ตามที่คุณจับเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้ชีวิตหนึ่งหรือหลายชีวิตเนี่ยมันจะต้องเสียไปฝากตรงนี้นะให้ทุกคนพึงระลึกไว้ ครับ ขอบคุณครับก็ไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ของเราต้องนำสืบว่าเขาผิด
แต่ยืนยันว่าค่ะแต่ยืนยันว่าเท้าเขาโดนหน้าเราแน่นอน
มั่นใจ ยังชาอยู่เลย ครับผมใช่
พี่หมายถึงคือตอนเขาส่างเมาอยู่อยู่ที่สอนอเนี่ยคือเขาไม่ได้ไม่มีความรู้สึกสำนึกผิดละอายใจอะไรเลยเหรอ
อ๋อ บอกมันเราไม่ได้ดูเขาไงเราผมมัวโฟกัสเรื่องทำข้อกล่าวหาอยู่
แล้วแล้วมีเจ้าหน้าที่ที่คอยควบคุมเขาอยู่ไหมฮะ
มีครับมียืนอยู่
เขาว่าไงบ้างหลังจากที่เขาอาการดีขึ้นจาก
เขาก็พยายามโทรศัพท์หาทนงทนายไปครับโอเคคิดว่าเท่านี้น่าจะพอ สุดท้ายเนาะ ได้ครับ ก็เรื่องสุดท้ายเลยที่อยากจะฝากทุกคนนะครับเมาแล้วขับฐานะผู้ต้องหาที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมให้เกียรติเต็มที่เลยแต่คุณไม่ให้เกียรติผมนะครับผมก็ไม่สนใจคุณครับ
ย้อนไปนิดนึงที่ย้อนไปที่เมื่อปีที่เคยมีคดีก่อนคือคดีประเภทไหนและมีพฤติกรรมยังไงฮะ
ครับ เมาแล้วขับเหมือนกันครับ ครับแต่ว่าพฤติการในด่านเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนประสบเหตุเพราะตอนนั้นผมยังไม่ได้ย้ายมาก็เลยยังไม่อยากจะพูดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เจอกับตัวจริงๆได้แต่ฟังเขามาซึ่งตรงนี้เราก็ไม่อยากจะพูดครับ
หลังจากเขาสั่งเมา
คำพูดที่ถูกเหยียดหยามเกี่ยวกับคำว่าชั้นต่ำอย่างเงี้ยมันเราได้อธิบายกับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือมีกำลังใจในการทำงานไหมหรือว่า
อ๋อ
เจอแบบนี้บ่อย
คือคุยกันตลอดครับตั้งแต่เลิกด่านไปเนี่ยตีสี่ จนถึงเที่ยงของอีกวันหนึ่งเนี่ยลูกน้องผมคนนี้นอนไม่หลับ นะผมต้องคอยปลอบเขาตลอดว่าเฮ้ยไม่ต้องกังวลถ้ามันผิดเข้าข้อกฎหมายเดี๋ยวพี่แจ้งความให้ไม่ต้องห่วงเราสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยที่เราไม่ได้แจ้งเนี่ยคือผมเนี่ยเดินขึ้นโรงพักไปก่อน นะแล้วเขาเนี่ยอยู่กับลูกน้องผมคือถ้าจังหวะนั้นเนี่ยผมอยู่เขาเนี่ยเดี๋ยวปี๊ดแตกแน่นอนเราอดทนต่อความเจ็บใจมามากแล้วนะครับพอลงรถได้ผมเลยรีบเดินขึ้นโรงพักไปก่อนแต่เขาอะหันมาพูดใส่หน้าลูกน้องผมอันนี้ผมยอมไม่ได้
ได้สอบถามลูกน้องไหมว่าตอนนี้ตอนนั้นเขารู้สึกยังไงบ้างที่แบบ
โอ้โห เขาพูดสวนไปเลยครับในคลิป ผมก็มีความเป็นคนเหมือนกันผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน นะครับนี่ก็คงพออธิบายได้ว่าความรู้สึกเป็นยังไง นะครับ
หลังเขาสั่งเมามีการพูดคุยอะไรกันไหมครับ
อ๋อไม่มี
ไม่พูดอะไรเลย
คือผมส่งพนักงานสอบสวนเสร็จทำบันทึกเอกสารอะไรต่างๆผมก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม ครับ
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 สิบห้าของ
เอออะไรนะ เออไม่ใช่ส่วนใหญ่ครับก็เออส่วนใหญ่อะครับ ก็คือว่าซ้ำซ้อนแล้วก็เดิมเนี่ยจริงๆแล้วก็การฟ้องใบแดงนะครับแต่พวกนี้เข้าใจว่าเป็นคดี เมาแล้วขับเนี่ยเป็นคดีที่รัฐบาลให้ความสนใจและและและทางศาลก็ไม่อยากให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับดังนั้นเวลาจับกุมข้อหาเมาเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบย้อนหลังไปว่า
มีการลักษณะเหมือนการขัดขวางแล้วต่อสู้เจ้าพนักงานไหมครับคดีเมื่อปีหกห้าเนี่ย
เหมือนที่ เบื้องต้นก็คือเมาแล้วขับแน่นอนนะครับส่วนต่อสู้ขัดขวางเนี่ย
อ่า
อาจจะไม่มี
อ่า
แต่ว่าอาจจะเป็นพฤติกรรมเพราะอันนี้เดี๋ยวที่บอกว่าพูดกันมาตลอดอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่เห็นข้อเท็จจริงไม่ได้ดูรายงานแต่ถ้าดำเนินคดีจริงๆเนี่ยดำเนินคดีเพียงแค่ข้อหา
เอาเป็นพฤติกรรม
เมาแล้วขับครับ ประมาณนี้ครับ มาเป็นเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้
แต่เช้านี้ไม่ต้องมา แต่เช้านี้ไม่ต้องมา
ใช่ครับพอมันเป็นข้อหาเป็นข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเนี่ยทางทางบชนเนี่ยทางบกก่อนบกกองบังคับการจราจรเนี่ยได้รายงานบชนบชนอะไรครับทุกสิ่งจะไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่เมา ถ้าเมาไม่เมาแล้วก็ไปขับรถถ้าเมาไปขับรถนะครับก็เช่นเดียวกัน เราอยู่ไม่ไม่แล้วถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบที่เกิดขึ้นเมื่อสองสามวันนะครับที่คนร้าย ยิงข้างหลังแล้วทำให้เสียชีวิตเนี่ย ร่วมมือ